สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหญิงดาพาชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
อันนี้ก็หน้าใหม่เหมือนกันมาจากไหนครับ มาจากอุบล ลองเพลงเป็นบ่ มึงตั้งใจมาเต้น ตั้งใจมาเต้นเนี่ยเคยอยู่วงหมอลำบ่ บ่เคยนี่เด้น้องผู้นึงอ่ะไหนคนที่ทำชุดใช่ไหม คนที่เฮ็ดชุดอ่ะก็มาจากอุบลเหมือนกันรู้จักกันไป ว่าท่านได้รู้จักกันแม่นบ่ต้องแนะนำให้รู้จักก็มาจากอุบลเหมือนกันนี่ก็มาเต้นอย่างเดียว นะครับนั่นเสื้อขาวอีหลามาแต่อุบลแม่นบ่ หนูมาแต่อุบลบ่ นี่อันนี้ก็มาแต่อุบลเบิ่งเอาเนเด้อนี่ เป็นเพื่อนเราจะต้องดูแลเพื่อนใหม่นะครับ เอาอันนี้เก่า สวัสดีครับอ๋ออันนี้มาสมัครหยังครับ
มาเป็นตลกจ้า
มาเป็นตลก
แม่น แต่ว่ากะสิ
ตลกใส่ท้องหลายบัดนี้บ่รับครับ
เพิ่งโชคมาวันหนึงอ่ะ เลยว่าสิมาเบิ่งว่าอันเพิ่นนั่นรับจ้าง
ครับผมอันนี้ สวัสดีครับผม ตากให้มันแห้งจบเกลือก่อนเด้อคันมันแห้งบ่สนิทมันนั่นเด้อลูก เดี๋ยวจังมาเคาะ เอา อาร์ตเอาอาร์ตไล่สดเนี่ย เอาจอบถือไล่สดเนี่ยเอาไปหากัน
เห็นไหมล่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องทั้ง 6,800 ท่านนะคะ ตอนนี้หัวหน้าไปทำธุระขออนุญาตรับช่วงต่อนะคะ
เท่าไหร่ก่อน เพราะว่ามันมีสีน้ำเงินอยู่
ย่านขาดไล่ได้พอเวิง <laughs> อยากเจอ ABM อีกจัง โอ้ แน่นอนค่ะ แน่นอนค่ะ ได้เจออีกแน่นอนนะคะ ฮักฮักทุกคนที่ฮัก AB สวัสดีพี่เดือนด้วยนะคะ สวัสดีพี่น้ำอ้อยค่ะ สวัสดีค่ะพี่ใหม่ พี่ใหม่มาเอาชุดนะคะ